สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลไทยวีเมนลีกดิวิชั่น1นะครับคู่ระหว่าง บีจีซี บัณฑิตเอเชียนะครับจะเปิดสนามยูนิปาร์คครับรับการมาเยือนฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีนะครับในส่วนผู้บรรยายครับอยู่กับผมฤทธิ์เดชกินจันทร์และคุณณัฐพุทธชาติครับ
ครับจ่าฝูงเจอกับรองจ่าฝูงนะครับ
เจ้าถิ่นนะครับประตูเป็นทิชนันสดชื่นนะครับแนวรับมีธมนวันรักษาภักดีครับสรัญญารามีการจนพรแสนคุณและกิติยามูลรังนะครับ
ฝั่งผู้มาเยือนครับประตูก็เป็นปวาริสานะครับแนวรับ4คนนะครับทางขวาเป็นที่คำพรนะครับทางซ้ายเป็นอรวรรณ
เอาละครับเกมเริ่มครับที่ยูนิปาร์คครับ บีจีซี บัณฑิตเอเชียชุดเสื้อสีเหลืองเกงสีดำครับบุกจากซ้ายไปขวาเจอกับรองจ่าฝูงอย่างฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีครับ สรัญญาแล้วให้แม่นด้วยแล้วอรพินพลิกได้ไหลมากุลิศลาหลุดแล้วกุลิศลาล็อกเข้าซ้ายเดี่ยวเดี่ยวแล้วก็ 1-0 ครับโอ้โหลูกนี้ยอดเยี่ยมเลยครับประตูที่ 18 ของกุลิศลาครับ
ต้อง ชมทั้งคนจ่ายแล้วก็คนยิงครับโอ้โหต้องบอกว่า นิ่งเหลือเกินครับไม่รีบร้อนยิงครับเห็นกุลิศลาวิ่งเนี่ยให้เลยนะครับโอ้โห นายกุลิศลาก็ไม่พลาดครับตรงนี้ สปีดถึงบอลก่อนนะครับแล้วก็เห็นผู้รักษาประตูออกมาก็แตะหลบเลยครับตรงนี้โอ้โหแล้วก็ ยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับ
เบสิกทักษะนะฮะเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยครบเครื่องครับเมสซี่เคสครับกุลิศลาครับ จังหวะตัดสินใจดีด้วยนะครับ เห็นปอลิสาออกมาครับแตะเข้าเหลี่ยมซ้ายแล้วมันมีมุมพอที่จะให้วางเท้ายิงได้ครับเอาแล้วครับ โอ้โหนับหนึ่งแล้วครับบัณฑิตเอเชียรวมถึงเมสซี่เคสครับ
ครับ
แล้วชลบุรีเล่นได้ให้มาทันชนกไหลมาวิรัญญาไปปั๊มมาได้วิรัญญาเข้าขวาแล้วลองยิงเลยลูกนี้ตีเสมอครับวิรัญญาแกว่นกสิกรรมครับ1-1
เอาคืนเร็วครับโอ้โหโดนยิงนำไปประมาณ5นาทีเศษเท่านั้นครับนะครับตรงนี้ เหมือนจะเสียอะไรครับแต่ว่าไป แย่งเอาคืนกลับไปได้จากกาญจนาภรณ์ครับ แล้ว กระชากแตะมาอีกหนึ่งทีครับเข้าขวาแล้ว ซัดเต็มแรงเลยครับลูกนี้ บอลตกพื้นนิดนึงครับโอ้โหทิชนันเสียจังหวะครับปัดได้ปลายนิ้วครับแต่ว่าก็ไม่พ้นนะครับบอลมุดเสียบหน้าต่างเสาไกลเข้าไป
นี่ยิงประตูทีมชาติด้วยกันนะครับประกาศรายชื่อมาเนี่ยอรพินเลือกเปิดไปในเขตโทษเอาบอลลงไม่ดีอีกทีแถว2เข้าซ้ายลองยิงลูกนี้โอ้โหเกือบเข้าครับจังหวะซัดของขวัญจิรา
จังหวะยิงของขวัญจิรานะครับ บอลเนี่ยพุ่งน่ากลัวเลยครับโอ้โหนิดเดียวครับ
หายไปคนหนึ่งครับพัฒนานันท์ยังไม่ได้ลงมาแล้วแทงทะลุช่องลูกนี้ธงไม่ขึ้นแล้วก็หลุดเดี่ยวของกูลิสลาครับโอ้โห 2-1 ครับ ธงไม่มาก็เรียบร้อยเลยครับประตูที่2ของเมสซี่เคสครับ
ก็บอกว่าคล้ายๆกับประตูแรกเลยครับนี่ครับทะลุมา กุลิศลาครับ ไม่มีธงนะครับแนวรับของชลบุรีก็พยายามจะฟ้องว่า เป็นลูกล้ำหน้านะครับแต่ว่า ไลแมนไม่ยกครับแล้วตรงนี้โอ้โหแตะหลบ ประวัติศาสตร์ครับแล้วก็ประตูโล่งๆครับ กองเชียร์เนี่ยเฮแต่ยังไม่ยิงเลยครับแต่หลบประตูก็เฮแล้วครับโอ้
เห็น9ประตูครับโอ้โหปีนี้ครับ เด็ก16ขวบนะฮะ กับการเล่นไทยลีกอาชีพจริงจังนี่น่าจะ2ปีเท่านั้นนะครับ
ครับ
พื้นที่มีได้เล็งแล้วเปิดลูกนี้บอลเข้ามาแล้วซ้ายแตะอีกทีแล้วธวรัตน์ดีดลูกนี้ติดบล็อกธวรัตน์ย้อนกลับมายิงอีกทีก็ติดบล็อกอีกครับทันชนกโอ้โหชลบุรี ยังตีเสมอไม่ได้กันไม่ได้แถว2แย่งกันมงอยู่แล้วผู้ตัดสินเป่าโอ้โหแล้วก็เป่าเรียกทีมแพทย์มาดูอาการเลยครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปพร้อมกันเลยนะครับ
ทางฝั่งของผู้หญิงชลบุรีได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ
เกมเริ่มครับครึ่งหลังครับอีก45นาทีครับแชมป์ไทยวิเมนลีกจะจบนัดนี้เลยหรือจะไปว่ากันต่ออยู่ที่ชลบุรีครับ อรพินครับคู่ของเราให้มาพิกุลเข้าขวาเข้าขวาแล้วไหลลูกที่ยิงด้วยซ้ายโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ กัญญาณัฐครับ ตั้งกันใหม่ครับปลื้มใจเปลี่ยนแกนมาพัทรนันท์เอาบอลลงได้ พัทรนันท์ท้าดวลโยกเข้าขวาพัทรนันท์หลุดมาแล้วหยอดลูกดีจ่อมาแล้วครับ2-2ครับแล้วก็เป็น รัสิตาเถาเบาตัวสำรองครับตีเสมอให้กับชลบุรี
สวยแต่เอาบอลลงนะครับโอ้โหจับนิ่งเลยครับ แล้วเดี๋ยวดูถึงจังหวะหลอกธมนวันครับ นี่ครับ
โอ้โห
ทำท่าเหมือนจะไปซ้ายแล้วโอ้โหนี่ครับ ล็อกออกขวานี่ธมนวัน ไปไม่ตามไม่ทันนะครับตรงนี้แล้ว กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาหน้าประตูทิชนันเองก็ออกมา นี่ครับเหมือนจะกักกับกองหลังครับโอ้โหแล้วสุดท้ายบอลไปถึงรัสสิตาครับแปเข้าไปไม่พลาดเลยครับตรงนี้
โอ้แล้วพัทรนันท์เล่นแบบนี้ครับต่อหน้าฟูโตชิอิเคดะด้วยนะครับ คู่ของเราเนี่ยสกอร์ต่อไปสำคัญครับว่าออกของใครยิงลูกนี้โอ้โห บอล ออกหลังไปครับเติมมาของอรวรรณครับ เปิดมาแล้วโขกได้โอ้โหกัญญาณัฐครับเจ้าเวหาอยู่แล้วแต่บอลไม่ตรงกรอบครับ
กลางประตูเลยนะครับ ขึ้น โดนประกบติดเลยนะครับแต่ว่าก็ยังหม่งได้นะครับลูกนี้ของกัญญาณัฐ
แย่งกันอยู่บอลเข้าทาง BGC ขวัญจิราพลิกได้แล้วหยอดมาหลุดเลยแล้วก็กระดกลูกดีเรียบร้อยฝังเลยครับ3-2ครับแล้วก็เป็นกัญญาณัฐเชษฐบุตรครับ
โอ้โหเขาบอกว่าลูกนี้ ยิงง่ายๆเลยครับเหนือชั้นเลยครับน้ำหนักทิศทางได้หมดเลยครับกัญญาณัฐเนี่ยไม่ต้องทำอะไรครับวิ่งเข้ามาแล้วก็กระดกบอลข้ามศีรษะของวาริสาเข้าไปครับ
โอ้แล้วการกระดกของกัญญาณัฐเนี่ยน้ำหนักเป๊ะเลยครับ ยกเสร็จเนี่ยชูมือเฮเลยครับ
ครับ
3-2 ครับนาที 90 บวก 2 ครับ ไม่น่าพลาดแล้วครับแชมป์ไทยวิเมนลีกซีซั่นนี้ครับ แต่ว่ากุศลายังบังได้ แล้วโดนแย่ออกข้างไปผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับ บีจีซี บัณฑิตเอเชียนะครับเอาชนะฟุตบอลหญิงชลบุรีไป3-2 ครับทำให้ฟุตบอลไทยวิเมนลีกนะครับดิวิชั่น 1 ฤดูกาลนี้ครับ matchday ที่ 13 นะครับก็ได้แชมป์มาที่เรียบร้อยก็คือแชมป์เก่าครับ BGC บัณฑิตเอเชียนะครับ ได้แชมป์สมัยที่ 2 ติดต่อกันครับแล้วก็จะได้โควต้าไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League Women ในรอบ Play-off ครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของศึกบัลลังก์ดอกไม้เหล็กครับใน matchday ที่ 13 วันนี้นะครับก็ติดตามการถ่ายทอดสดได้ใหม่นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ Thai Women League Official ติดตามกันได้วันพรุ่งนี้แล้วก็วันพุธหน้าเป็นนัดส่งท้ายนะครับวันนี้เราสองคนนะครับคุณณัฐพุทธชาติและผมฤทธิเดช กิ่งจันทร์ก็หมดเวลาลงแล้วเราและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ